สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับลุงตื่นอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ลุงตื่นสิพาชิมตำบักแตงครับ ตำบักแตง แตง ลูกชิ้นครับ กับข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกองเท่าโพนเลยครับ ข้าวปุ้นกองเท่าโพน บักแตงน้อยเดียวเอง ผักกับต้นหอมผักชีครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตำบักแตง ขนมเส้นกองเป็นโพนครับ มา มา พี่น้อง ก่อนสิกินลุงตื่นก็ฝากกดติดตาม ฝากเบิ่งนำแน่เด้อครับ ช่องลุงตื่น ลุงตื่นพาชิม เว้าแล้วก็มาพี่น้อง กินนำกัน ตำบักแตง ตำบักแตง ให้สู่พี่สู่น้องเบิ่ง สองไม้สองมือเลย คำใหญ่ๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ลูกชิ้น คลุกกันเลย คลุกกับบักแตงเลย หยาดขวม คำใหญ่ๆ ต้นหอมผักชี นับเป็นแตงเนาะ สวยคักๆ แซ่บครับ แซ่บ นัวดี มาเด้อ กินกับลุงตื่น ลุงตื่นใส่อย่างเดียวได้ บ่ปากบ่เว้าแล้ว ลืมว่าผักกาดมาอยู่ บักแตงอยู่ข้างล่างหมด เหี่ย ต้นหอมผักชี เหี่ยครับ เหี่ย โอ้ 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 โอ้ย บักอย่างแซ่บเลย มื้อนี้ฝนบ่ตกเลยมื้อนี้ ลูกชิ้นตำบักแตง กับข้าวปุ้นครับ ผู้บางคนก็เอิ้นขนมเส้น แต่บ้านผมเอิ้นขนมจีน ขายไปไทยมาขนมจีน คลุกกันเลย ยำเลย พริกเอ้ยต่อย โอ้ เหงื่อแตกย้อนอยู่เลยกับเผ็ด ทั้งเผ็ดต้นหอม ทั้งเผ็ดพริกบุญ ได้ยินเสียงกรอบกรอบ กินทั้งเหี่ยด้วย เหงื่อแตก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ลุงตื่นอิ่มแล้ว ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปละ